ในคลิปนี้นะคะ อยากชวนทุกคนเนี่ยเข้าสู่สภาวะของการดึงดูดแบบไร้แรงต้านนะคะ ดึงดูดในพลังงานที่สูง ดึงดูดในภาวะที่มันอยู่ในโฟลว์นะคะ ความลื่นไหลได้มากขึ้นค่ะ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะ จนถึงตอนนี้เลยค่ะ นับมาก็ประมาณ สามสิบหก วันแล้วนะคะ ที่ปุ๋ยนะได้ฝึก ห้า อย่างที่แบบทำต่อเนื่องนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะค่ะ อยู่ในการที่จะเปิดรับ อยู่ในโฟลว์นะคะ ความง่าย ความสบาย ความสำเร็จ เราดึงดูดสิ่งดีต่างๆได้มากขึ้นมากๆเลยค่ะ เคยเป็นไหมคะว่าคุณรู้สึกว่าคุณใช้กฎแรงดึงดูดแล้วนะ คุณรู้สึกมันเครียดเกินไป ทำไงฉันก็ดึงดูดไม่ได้สักทีนะคะ หรือเคยหรือเปล่าว่าเราอะตั้งเป้าอยากที่จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ อาจจะเป็นการเงินของเรา ความรักของเรา แต่ทำยังไงคะ มันก็ไปถึงไม่ได้เลย ยิ่งเรานะคะ ศึกษากฎแรงดึงดูดเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่าจักรวาลไม่รักเราเลยนะคะ ทำไมสิ่งดีไม่มาหาเราบ้างล่ะ ทำไมคนนั้นคนนี้เขาได้ทุกอย่างเลย เข้าใจมากๆเลยนะ วันนี้นะคะจะพาคุณเข้าสู่ภาวะลื่นไหล ภาวะที่เราเบ่งบานนะ ภาวะที่เราขยายมากขึ้น ให้เราอะค่ะสามารถที่จะเปิดรับสิ่งเราต้องการนะคะ ได้มากขึ้นไปด้วยกันค่ะ ในช่วง สามสิบหก วันที่ผ่านมานะคะ มันมี ห้า สิ่งที่ปุ๋ยทำไม่ขาดเลย ปุ๋ยรู้สึกว่ามันทำให้ปุ๋ยมีความสุขจริงๆนะคะ แล้วก็ลื่นไหลมากจริงๆ ดึงดูดแบบไม่ต้องพยายาม ดึงดูดแบบว่าคิดๆมันก็แบบได้แล้วอะค่ะ ในช่วง สามสิบหก วันที่ผ่านมานะคะ ปุ๋ยได้พัฒนานะ ห้า นิสัยนี้ค่ะ ภาวะใจอย่างแรกนะคะ ที่ปุ๋ยได้ฝึกก็คือภาวะใจแห่งความชื่นชมยินดีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ปุ๋ยไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถที่จะจูนกับความชื่นชมยินดี หรือว่ารู้สึกมีความสุขนะคะ กับสิ่งที่เรามีมากขึ้นได้ยังไง การใช้กฎแรงดึงดูดบอกว่าเราต้องชื่นชมยินดีนะคะ เราต้องขอบคุณก็รู้แหละ รู้ระดับของความรู้ก็คือรู้ แต่นะคะ คำถามก็คือว่าได้ฝึกในชีวิตประจำวันนะคะ มากน้อยแค่ไหน ในระยะเวลา สามสิบหก วันที่ผ่านมานะคะ มีทุกๆวันเลยอะที่ปุ๋ยได้ฝึกตัวเองให้เรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดีกับสิ่งต่างๆมากขึ้น ปุ๋ยเห็นเลยว่าปุ๋ยอยู่ในภาวะของความสุขนะคะ แล้วก็ภาวะลื่นไหลอะได้มากขึ้นจริงๆ ปุ๋ยเริ่มมองเห็นนะคะ อุปสรรคอย่างหนึ่งที่มันขวางเราจากความชื่นชมยินดีก็คือว่าเราติดอยู่กับความคิดในนี้ในหัวของเรา ความกังวลนะคะที่เรามีความวกวนในความคิดของเราเราอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ เรานั่งอยู่ที่บ้าน เราอยู่ที่ทำงาน เราอยู่บนรถ แต่จริงๆแล้วเราอยู่ในความคิดค่ะ วันที่ปุ๋ยนะคะได้เรียนรู้ที่จะออกจากความคิดตัวเอง แล้วกลับมามองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น ผู้คนตรงหน้ามากขึ้น สภาวะแวดล้อมนะคะ รอบๆตัวมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะชื่นชมยินดี มันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ให้เราเป็นคนที่เหมือนปิดข้างใน แล้วเปิดข้างนอกมองเห็นสิ่งรอบๆตัวได้ดีขึ้น ถ้าใครนะคะอยากที่จะลองฝึกการชื่นชมยินดี ผู้ใหญ่คุณนะคะได้เริ่มที่จะมองหาว่า วันนี้นะคะมีอะไรที่เราสามารถที่จะรู้สึกชื่นชมยินดีมันได้บ้าง ปุ๋ยเชื่อว่าในชีวิตของคุณนะคะจะมีสิ่งมากมายเลยที่คุณอาจจะไม่ได้ชื่นชมยินดีนะคะในสิ่งที่คุณมีนะ อย่างเช่นนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยอะเราสามารถที่จะชื่นชมยินดีกับผ้าปูที่นอนเราได้ไหมนะคะ ว่าแบบมันทำให้เรานอนได้หลับแบบสบายมากๆเลย นี่คือความชื่นชมยินดีนะคะในชีวิตของเราค่ะ เราสามารถที่จะชื่นชมยินดีนะคะ รถที่เราขับได้ไหม ขอบคุณเขาได้ไหมว่าเขาผ่านอะไรมากับเรานะคะ ปุ๋ยอะค่ะฝึกภาวะชื่นชมยินดี แล้วปุ๋ยเซอร์ไพรส์ตัวเองมากๆว่าปุ๋ยขอบคุณแจกันที่ห้องได้เหรอคุณ มันคืออะไรเราสามารถขอบคุณแจกันที่ห้องได้อะ ปุ๋ยจะเล่าให้ฟัง ปุ๋ยมีแจกันอันนึงนะคะ วางอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งตอนนี้เขาอยู่กับปุ๋ยมาน่าจะเกินสามปีแน่ๆนะคะ ปุ๋ยได้เห็นเรื่องราวอะค่ะ ระหว่างปุ๋ยกับเขาอะ แจกันน่ะ ที่ไม่เคยชื่นชมยินดีที่ผ่านมาเลย ปุ๋ยจำได้นะคะว่าปุ๋ยมีเรื่องราวผูกพันกับแจกันใบเนี้ย คือไปซื้อเขาที่เซ็นทรัล ทั้งดอกไม้แล้วก็แจกันเลย ปุ๋ยได้เห็นนะคะว่าแจกันใบเนี้ยแล้วก็ดอกไม้นะ เคยวางไว้ข้างเตียงวันที่ปุ๋ยไม่สบาย วันที่ปุ๋ยไม่มีความสุขนะคะ วันที่ปุ๋ยท้อแท้ แต่เจ้าแจกันกับดอกไม้เนี่ยก็ยังอยู่กับปุ๋ย ปุ๋ยรู้สึกผ่านเรื่องราวกับแจกันเนี่ยมาเยอะมาก ปุ๋ยย้ายห้องประมาณสามห้อง เขาก็ยังมาอยู่ จนกระทั่งวันเนี้ยแจกันอันเนี้ยตั้งอยู่นะคะ ตรงโต๊ะเครื่องแป้งของปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยมองเห็นเลยว่าแบบปุ๋ยขอบคุณนะคะ ที่ปุ๋ยได้มีแจกันใบนี้อยู่ ขอบคุณที่เราได้ผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยกันมาค่ะ ปุ๋ยเชื่อจริงๆนะคะว่าของทุกๆอย่างของเราอะมีเรื่องราวในแบบของมันทุกชิ้นเลย แต่เราไม่เคยจะชื่นชมยินดี ไม่เคยจะขอบคุณของของเราเลย อย่างเช่นนะคะ ถ้าปุ๋ยได้มองไปที่ไมค์อันนี้ใช่ปะ ปุ๋ยสามารถที่จะขอบคุณชื่นชมยินดีเขาได้เป็นแบบร้อยๆครั้งเลยอะ ปุ๋ยรู้สึกว่าเขาทำให้ปุ๋ยสามารถทำงานได้ดีมากๆนะคะ ผลิตไลฟ์ให้ปุ๋ยนะคะ ให้ปุ๋ยสอนลูกศิษย์ ให้ปุ๋ยทำสิ่งต่างๆดีๆอะได้เยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะคือใจแห่งความชื่นชมยินดี กับสิ่งเล็กๆที่คุณมี กับสิ่งที่คุณไม่เคยที่จะมอง อย่างถ้าปุ๋ยมองไปที่กล้องของปุ๋ยอย่างเงี้ย ไม่รู้กี่คลิปแล้วในช่องช่องนี้อะค่ะคุณ นี่คือความชื่นชมยินดีในสิ่งต่างๆ สิ่งเล็กๆที่เราสามารถที่จะพัฒนาได้ เพราะว่าเราปิดที่หัวของเราค่ะ แล้วเราก็เปิดตามองเห็นความชื่นชมยินดีได้มากขึ้น อันนี้แค่สิ่งของ ผู้ใหญ่คุณนะคะ ลองใช้ สามสิบหก วันของคุณเนี่ย ชื่นชมยินดีไปยังผู้คนที่อยู่ในชีวิตของคุณค่ะ คุณเคยไหมที่จะชื่นชมยินดี คนที่เราอยู่ด้วยด้วยหัวใจจริงๆ ปุ๋ยเริ่มนะคะ ที่จะฝึกชื่นชมยินดีนะคะ กับคนที่อยู่ในชีวิตมากขึ้น เดี๋ยววันก่อนนะคะ ไปทานข้าวกับเพื่อน แล้วเวลาที่เราอยู่ในความคิดของเรา อยู่ในมือถือของเรา เราไม่เคยเกิดการคอนเน็กนะคะ หรือการจูน เกิดการที่เราอะอยู่กับคนตรงหน้าจริงๆ หลายๆครั้งปุ๋ยก็อยู่ในมือถืออะค่ะ อยู่ในความคิด แต่วันที่ปุ๋ยนะคะ ได้ฝึกตัวเอง สามสิบหก วันเนี่ย ก็คือว่าได้นั่งมองเพื่อนแบบจริงจัง ได้เห็นว่าแบบทำไมเพื่อนเรามันแต่งหน้าสวยอย่างเงี้ย ชมเชยเพื่อน แล้วเพื่อนก็แบบพาเราไปซื้อเครื่องสำอาง มันกลายเป็นว่านะคะ เรามีความสุขมากๆเลยกับการที่เราได้ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เรามีนะคะ กับผู้คนที่เราได้เจอค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเรานะคะ มีคนรักของเรา การชื่นชมยินดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ต่อเติมหัวใจนะ ต่อเติมความสัมพันธ์ให้เราอะอยู่ด้วยกันได้นานขึ้น ความสัมพันธ์ไหนนะคะ ถ้าเกิดเราชื่นชมยินดีกันบ่อยๆ ชื่นชมเขาบ่อยๆ ชื่นชมความสามารถนะคะของคนที่เราคบ เขาจะยิ่งมีกำลังใจนะคะ แล้วก็ทำงานได้ดีมากขึ้นมากๆเลย ใน สามสิบหก วันที่ผ่านมานะคะ ปุ๋ยได้ฝึกชื่นชมยินดี แม้กระทั่งนะคะ พระอาทิตย์ที่มันตกที่ห้องปุ๋ยทุกวันเนี่ยแหละ ตัวด้วยความที่ปุ๋ยเป็นคนที่แบบอยู่ในหัวของปุ๋ยนะคะ ทำงานในหลายครั้งเนี่ย ปุ๋ยไม่เคยที่จะมองพระอาทิตย์ตกเลย แต่เมื่อหลายๆวันที่ผ่านมานะคะ ปุ๋ยได้จัดเวลานะ วันละประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้แบบรอพระอาทิตย์ตก ปุ๋ยได้เห็นความงามอะค่ะ ของพระอาทิตย์ที่ค่อยตกเปลี่ยนสีที่ห้องของปุ๋ย แม้ว่าจะอยู่ในเมืองมากๆเลยนะ แต่ปุ๋ยเห็นว่าพระอาทิตย์มีความงามมากๆ ให้ปุ๋ยสามารถที่จะชื่นชมยินดีได้ เหมือนของขวัญนะคะ ที่เราได้เปล่าในชีวิตค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเนาะ ที่อยากที่จะลองฝึกบ้าง ที่จะแบบชื่นชมยินดีกับชีวิตให้มากขึ้นนะคะ ลองออกจากน้องหัวความคิดตรงนี้ แต่มาอยู่ตรงหน้าเราให้มากขึ้นค่ะ มองสิ่งต่างๆ มองความงามนะคะ รู้สึกขอบคุณ รู้สึกซาบซึ้ง เห็นเรื่องราวของสิ่งต่างๆได้มากขึ้น เรานะคะจะเป็นคนที่มีภาวะใจที่มีความสุข มีความชื่นชมยินดีอยู่เป็นนิจนะคะ มีความสุขกับชีวิตเนี่ยได้มากๆเลย ความรู้สึกของความชื่นชมยินดีนะคะ ความรู้สึกของความสุข ความจอยเนี่ย ความเบ่งบาน เป็นพลังงานนะคะ ที่อยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะ ได้ฝึกชื่นชมยินดี ฝึกภาวะของความเบิกบาน ฝึกการอยู่ในปัจจุบันขณะ การเห็นสิ่งตรงหน้ามากขึ้น คุณมีความสุขกับสิ่งตรงหน้ามากขึ้น พลังงานของคุณนะคะ จะเริ่มขยาย เกิดความ attraction คุณจะรู้สึกเลยว่าเหมือนกับชื่นชมยินดีอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย ทำไมสิ่งต่างๆมันเข้ามาในชีวิตเราง่ายจัง ทำไมเรามีความสุขจัง ทำไมเรา manifest เราคิดอะไรมันก็ได้ เพราะสภาวะใจของเราอะค่ะ มันจูนติดกับคลื่นความถี่ระดับสูง ที่ทำให้เราอยู่ในสภาวะของความลื่นไหล มีความสุข ได้รับอะไรง่ายๆมากขึ้น ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ปุ๋ยเชื่อว่าไม่ใช่แค่ว่าเรารู้อะไร หรือว่าเราฟังอะไร แต่ว่าตัวเรานะคะ ได้ฝึกใจของเรายังไง ให้เราจะสามารถชื่นชมยินดีกับสิ่งต่างๆอะค่ะ ได้มากขึ้นนะคะ ลองชื่นชมยินดีตัวเองด้วยนะ อย่าลืมชื่นชมว่าตัวเรานะคะ มีความรู้ความสามารถแค่ไหน ตัวเราที่ผ่านมาค่ะ เราผ่านอะไรมาบ้าง มีอะไรบ้างที่เราต้องกลับไปชื่นชมยินดีตัวเองเยอะๆ ประสบการณ์ที่เรามีนะคะ เรื่องราวในแบบของเราที่เรามี ปุ๋ยเชื่อค่ะว่าตัวคุณน่ะผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเลย ถ้าคุณได้ลองกลับไปนะคะ ชื่นชมยินดีตัวเองในทุกๆช่วงเวลาที่คุณมีอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ภูมิใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นแน่ๆเลยค่ะ ข้อสองนะคะ คือใจที่เรียกว่ายินดีด้วยนะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ปุ๋ยฝึกมาประมาณ สามสิบหก วัน บางครั้งนะคะเราเนี่ยอยากที่จะฝึกใจของเราให้ดึงดูดมากขึ้น แต่หลายๆครั้งถ้าเรากลับมาดูจริงๆแล้วยอมรับตัวเองจริงๆอะค่ะ เราเห็นว่าเราขาดหรือเรามีไม่พอ เช่นนะคะ เราอยากมีเงินมากขึ้น เราก็รู้สึกว่าทำไมเรามีไม่พอสักที เราเผลออะค่ะที่จะเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น นึกออกไหมคะ เราอยากที่จะมีความรักที่ดีเนี่ยนะ เราก็มองหาความรัก รู้สึกขาดแคลนในความรัก เห็นใครมีความรักบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราไม่มี กลับมาขาดข้างในตัวเอง ไอ้ความรู้สึกยินดีด้วยนะ ขอโทษด้วยนะ ที่ปุ๋ยทำมาคืออะไร ก็คือว่าเรียนรู้อะค่ะที่จะฝึกใจที่จะยินดีกับสิ่งต่างๆที่คนอื่นเขาได้มี สมมติคุณเห็นใครที่เขามีเงินมากกว่าเรา ก็คือยินดีไปเลย ก็ขอบคุณเขาที่เขาเป็นหลักฐานให้เราเห็นว่า เฮ้ย มันมีเงินแบบนี้ได้ด้วยหรอ นึกออกไหมคะ ก็ขอบคุณชื่นชมยินดีได้เลย หรือว่าเวลาที่เราเห็นใครที่มีความรักที่ดีอะค่ะ ก็เรียนรู้ที่จะแบบยินดีด้วยนะ รู้สึกว่าแบบ เอ้ย แบบนี้ฉัน ซี เอฟ แบบนี้ฉันอยากได้นะคะ แบบนี้ฉันเอา เนี่ยค่ะ คือภาวะใจที่เราแบบเรียนรู้ที่จะยินดีด้วยนะ การยินดีด้วยนะเนี่ยนะคะ มันเป็นภาวะที่เราจะจูนคลื่นความถี่ของความสำเร็จของคนคนนั้นนะคะ เข้ามาหาเราได้โดยง่ายที่สุดเลย เพื่อนคุณสำเร็จนะคะ คุณยินดีด้วยนะ คือคุณจูนเลย คือแบบบอกจักรวาลว่าฉันเอาด้วย เห็นเพื่อนคุณมีความรักที่ดี เฮ้ย ฉันเอาด้วยนะ ฉันแบบยินดีด้วยนะ เนี่ยค่ะ คือการจูนเลยทันทีนะคะ ไม่ต้องรอให้เกิดในชีวิตเรานะ คนอื่นเกิดก็ได้ แต่เรายินดีด้วยนะ เราก็จะจูนเลยทันที แต่คนทั่วไปนะคะ ไม่สามารถที่จะรู้สึกยินดีกับผู้อื่นได้ รู้สึกแต่ว่าเราขาด ด้อยค่าตัวเอง เห็นตัวเองดีไม่พอ มีไม่พอ ไม่คู่ควร ก็เลยไม่สามารถที่จะจูนภาวะความยินดีกับผู้อื่นได้ การยินดีนะคะ ต้องเป็นมาจากภาวะของความจริงใจ รู้สึกว่าแบบเรายินดีกับเขาจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าเรายินดีเพราะเราอยากได้ นึกออกปะ อันนี้ขาดอีกแล้วนะคะ เรายินดีเพราะว่าเรารู้ว่าตัวฉันเองก็มีสิทธิ์ เขาสำเร็จ ฉันเองก็มีสิทธิ์สำเร็จ เขามีความรักที่ดี ฉันเองก็มีสิทธิ์มีความรักที่ดี เขามีเงิน ฉันเองก็มีสิทธิ์ที่จะมีเงิน เนี่ยค่ะ คือภาวะที่มันจูนความมั่งคั่ง การเปิดรับภาวะที่เราแบบมีได้มากขึ้นนะคะ นี่คือการจูนภาวะการยินดีด้วยนะ ถ้าใครนะคะอยากฝึกภาวะของการที่เราอะยินดีด้วยนะ ก็ต้องเลิกคิดก่อนว่าฉันไม่มีโอกาสได้มี เขามีฉันไม่มี อันเนี้ยคือต้องเลิกนะคะ แต่ให้รู้สึกว่าสิ่งที่เขามีคือหลักฐานความเป็นไปได้ สิ่งที่เขามีนะคะ คือสิ่งที่ฉันก็สามารถมีได้เช่นเดียวกัน คุณคู่ควรค่ะ กับสิ่งที่คุณอยากมี คุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการ ฉะนั้นนะคะ การยินดีด้วยนะ เนี่ยมันเป็นภาวะใจที่แบบมัน โฟลว์ มันง่ายนะคะ มันสบายมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ปุ๋ยฝึกนะคะ ก็คือการขอโทษด้วยนะ ยินดีด้วยนะ ขอโทษด้วยนะ การขอโทษด้วยนะที่ฝึกอะคืออะไรนะคะ หลายๆครั้งคุณเคยไหมว่ามีคนเข้าใจคุณในแบบที่เขาอยากเข้าใจแหละ เขาอาจจะเข้าใจคุณผิดนะคะ เขาอาจจะแบบไม่ชอบคุณ หรือตัวเราอะ เราอาจจะไม่ตั้งใจนะ แต่เราอาจจะแบบเผลอทำบางอย่างให้คนอื่นเขาไม่สบายใจขึ้นมานะคะ สิ่งที่ปุ๋ยได้ทำที่ผ่านมาใน สามสิบหก วัน คือว่าปุ๋ยเลิกแล้วอะที่จะพยายามที่จะอธิบายตัวเองว่าแบบเราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ หรือว่าพยายามไปต่อสู้ ไม่ว่าใครนะคะจะเข้าใจอะไรผิดก็ตาม ใครจะไม่ชอบอะไรเราก็ตาม เวลาที่เราได้เรียนรู้ที่จะขอโทษด้วยนะ ก็คือว่า เออ เราขอโทษน่ะ เราจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เธอไม่สบายใจ ก็ขอโทษด้วยนะ เราจะพูดบางอย่างที่เธออาจจะขัดใจ ก็ขอโทษด้วยนะ อะไรเกิดขึ้นมานะคะ เรียนรู้ที่จะขอโทษง่าย ปุ๋ยมองเห็นนะคะว่าอัตตาหรือว่าตัวตนของเราอะมันเบาบางลง มันไม่รู้สึกว่าฉันต้องคนถูกเท่านั้น ฉันจะต้องไฟท์ ฉันต้องสู้ ขอโทษด้วยนะ เป็นอะไรที่สบายมากๆเลย ปุ๋ยก็เริ่มใช้นะคะ การขอโทษด้วยนะ กับคนใกล้ชิด อย่างเช่น ทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษด้วยนะนะคะ หยิบมาใช้บ่อยมาก หรือบางครั้งนะคะ ปุ๋ยตรวจงานนะคะ ทีมงานปุ๋ยช้ามาก ปุ๋ยก็เรียนรู้ที่จะเออ พี่ขอโทษด้วยนะ วันนี้พี่ช้าจริงๆ มันเป็นภาวะที่เราเองก็ยอมรับนะคะ ว่าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วแหละ แต่บางครั้งชีวิตเรามันก็ไม่ได้ราบรื่น พกคำว่าขอโทษด้วยนะ เอาไว้เนี่ย มัน gentle อะ มันอ่อนโยนทั้งกับใจเราเอง แล้วก็อ่อนโยนกับใจคนอื่นได้มากๆเลยค่ะ ลองที่จะเอาคำว่ายินดีด้วยนะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ ไปใช้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ เราจะเบาแล้วก็สบายมากขึ้นมากๆเลยค่ะ อย่างที่สามนะคะ คือการที่เราเรียนรู้จะลดความกังวลด้วยคำว่า ห้า ปีข้างหน้า สิ่งนี้นะคะเป็นคำถามที่แฟนปุ๋ยเนี่ยชอบที่จะถามปุ๋ย เวลาที่ปุ๋ยมีความกังวลนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบไม่สบายใจกับบางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องงาน การจัดการเวลาของปุ๋ยเอง ปุ๋ยจะชอบไปถามแฟนปุ๋ยว่าแบบ เออเนี่ยปุ๋ยมีปัญหานี้นะ ปุ๋ยรู้สึกกังวลมากเลย ปุ๋ยจะทำยังไงดี รู้สึกเครียดมากๆ แฟนปุ๋ยนะคะ เขาจะชอบถามปุ๋ยกลับมาว่า อีกห้าปีข้างหน้า เรื่องเนี่ยยังสำคัญกับคุณอยู่ไหม อีกห้าปีข้างหน้า ไอ้เรื่องเนี่ยมันยังสำคัญกับคุณอยู่ไหมนะคะ หลายๆครั้งปุ๋ยตอบได้เลยว่าแบบ เออ เราแค่เครียดตอนนี้แหละ มันไม่ได้สำคัญอะไรกับเราขนาดนั้นแล้วแหละ เช่นอะไรนะคะ ปุ๋ยเองเนี่ยนะ เป็นคนหนึ่งที่เป็น perfectionist มาก คือว่าปุ๋ยอยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะคะ เมื่อปุ๋ยทำคลิปใช่ป่ะ แล้วปุ๋ยลืมพูดอะไรบางอย่างไปในคลิป ทั้งๆที่ปุ๋ยแบบตั้งใจไว้แล้ว ปุ๋ยอยากจะพูดเรื่องนี้ แต่พออัดเนี่ยปุ๋ยก็ลืมใช่ป่ะ จะเริ่มเกิดความเครียดว่าแบบทำไมฉันไม่พูด ทำไมฉันถึงลืมพูดเรื่องนี้ นึกออกไหม พอความกังวลใจปุ๋ยเริ่มเกิดก้อนกลมขึ้นมาเนี่ยนะคะ แฟนปุ๋ยก็จะบอกว่าอีกห้าปีข้างหน้าคุณจะยังเครียดเรื่องนี้อยู่ไหม <laughs> มันได้คำตอบเลยว่าฉันไม่เครียดแล้ว ฉันไม่รู้จะเครียดไปทำไมอะ ช่วง สามสิบหก วันที่ผ่านมานะคะ ปุ๋ยก็เลยได้เริ่มใช้ ห้า ปีข้างหน้าคุณจะยังคิดเรื่องนี้อยู่ไหม คุณจะยังเครียดเรื่องนี้อยู่ไหมนะ กับชีวิตมากขึ้น ปุ๋ยเห็นเลยว่านะคะ สิ่งต่างๆในชีวิตของปุ๋ยอะได้เบาบางลงไปมากๆเลย เพราะมันเหมือนกับว่าหลายๆครั้งตัวเราเนี่ยเครียดเรื่องเล็กๆในชีวิตมากจนเกินไป เราไม่ควรเอาพลังงานนะคะ ไปเครียดกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ จุกๆจิกๆเยอะจนเกินไป ใช้คำถาม ห้า ปีข้างหน้านะคะ มันทำให้ปุ๋ยนะคะ เป็นคนที่คัดกรองความเครียด หรือว่าความจำเป็น ความสำคัญกับชีวิตได้มากขึ้นค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยกำลังมีเรื่องที่เครียดอยู่ มีเรื่องที่ไม่สบายใจสุดๆเลยอะ อีก ห้า ปีข้างหน้า เรื่องนี้จะสำคัญกับเราอยู่ไหมนะคะ ลองเอาไปคิดดูค่ะ ถัดมานะคะ ที่มันช่วยเพิ่มใจที่เป็นสุขให้ปุ๋ยมากๆเลยนะ ก็คือการที่ปุ๋ยเนี่ยได้ฝึกที่จะ don't take it personally หรือว่า อย่าที่จะเหมาเอาทุกอย่างเป็นเรื่องของเราทั้งหมดนะคะ หลายๆครั้งเนี่ยปุ๋ยคิดว่าเราอะรักคนใกล้ชิดเรา ครอบครัวเรา คุณพ่อคุณแม่เรานะคะ คนรักของเรา เพื่อนๆของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอยากที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือ support ทุกๆอย่างเลย แต่ครั้งเราอาจจะแบบเครียดนะคะ หรือว่าเกินตัวเราไปมากๆเหมือนกันนะ ปุ๋ยได้เรียนรู้อะค่ะที่จะช้า ช้าลงหน่อยที่จะไม่เข้าไปเหมาทุกอย่างมาเป็นของเรา ความทุกข์ของทุกคนคือความทุกข์ของเรานะคะ เข้าไปจอยกับเขาไปซะหมด เรียนรู้ที่จะช้าลงหน่อย แล้วก็ไม่เอาทุกๆอย่างของทุกๆคนเนี่ยมาเป็นของตัวเอง เริ่มที่จะแบ่งขอบเขตแล้วว่านี่คือความทุกข์ของเขา นี่คือเรื่องของเขานะคะ นี่คือความกังวลของเขา ส่วนนี่คือเรื่องของเรา โลกของเรา ความกังวลของเรา แน่นอนนะคะ เรามีความรักให้คนรอบตัวเรา คนใกล้ชิดเรา แต่เวลาที่คนรอบๆตัวเราไม่มีความสุข เช่น คุณแม่ไม่มีความสุข คุณพ่อมีความสุข เพื่อนไม่มีความสุข ใครก็ตามในชีวิตเราไม่มีความสุข แล้วเราเนี่ยรีบกระโดดไปนะคะ แล้วอยู่ในวงโคจรเดียวกับเขาเนี่ย เราทุกคนจะไม่มีความสุขค่ะ แต่สิ่งที่ปุ๋ยได้เรียนรู้นะคะ คือว่าเราต้องแบบทำตัวเราอะให้มีความสุขก่อน ในพื้นที่ของเรารับผิดชอบตัวเองได้ดีก่อน มันจะเป็นการช่วยเหลือค่ะที่มาจากความ healthy นะ ดีกับทุกๆฝ่ายมากกว่านะคะ เคยมีไหมคะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอยากที่จะเข้าไปแบบช่วยเลยนะคะ จัดการเลยทันที อย่างเช่นเพื่อนของเราเนี่ย เราอยากจะช่วยเขาเลย เขาแบบหายจากปัญหา แต่ปุ๋ยได้เรียนรู้อย่างนึงอะค่ะว่า don't take it personally หรือว่าอย่าไปเหมารวมทั้งหมด หรือพยายามไปช่วยเขาทั้งหมด เพราะว่าทุกๆคนนะคะมี journey นะ ทุกคนมีเส้นทางการเติบโตของตัวเอง ทุกคนมีบททดสอบที่ชีวิตเขาต้องเจอค่ะ ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนที่เรารักเป็นเพื่อนของเรา แม้กระทั่งตัวเราเอง เราเองก็ต้องผ่านบททดสอบบางอย่างในชีวิตของเราเหมือนกัน ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ช่วยเพิ่มความสุข แล้วก็ความสงบใจของปุ๋ยเนี่ย ในช่วง สามสิบ กว่าวันที่ผ่านมาก็คือว่าไม่รีบกระโดดไปเหมารวมปัญหาของทุกคนมาเป็นปัญหาของเราค่ะ เรียนรู้ที่จะมองทุกคนอย่างผู้สังเกตมากขึ้น เรียนรู้นะคะที่จะให้ทุกคนนะได้อยู่เส้นทาง journey ของเขามากขึ้น ไม่เข้าไปก้าวก่าย ไม่เข้าไปแก้ปัญหา เรียนรู้นะคะให้ทั้งเราและเขาอะค่ะอยู่ในบททดสอบชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ ฉะนั้นค่ะวันนี้เนี่ยถ้าเรายังรู้สึกเหนื่อยนะคะ หนักเกินไปในชีวิตเนี่ย มันมีอะไรไหมที่เราแบกรับมากเกินพอดีหรือเปล่าคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่แบบเพิ่มภาวะความลื่นไหลนะ ภาวะความจอย ภาวะความสุขให้ปุ๋ยมากเลยอะในช่วงนี้ ก็คือการเรียนรู้ที่จะ explore new things หรือว่าหาสิ่งใหม่ๆให้ชีวิตนะคะ ปุ๋ยได้พบเจอเลยว่าจริงๆแล้วที่เรารู้สึกว่าเราเบื่อชีวิตนะ ชีวิตช่วงนี้ไม่มีความสุขเลยนะคะ ชีวิตมันซ้ำๆมันเบื่อๆเนี่ย เป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เอาตัวเองไป explore new thing หรือว่าหาสิ่งใหม่ๆให้ชีวิตเราทำดูค่ะ มันเหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตคล้ายๆเดิม เจอคนเดิมๆนะคะ อยู่ที่เดิมๆ เราก็จะไม่มีความสุข หรือว่าไม่มีความตื่นเต้นให้กับชีวิตมากขึ้น ปุ๋ยได้ศึกษากฎจิตวิญญาณหลายๆกฎเลยนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ เราคือจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างมนุษย์ที่เกิดมารับประสบการณ์ต่างๆในชีวิต มันเหมือนกับว่าเรามีจิตมาอยู่ในร่างมนุษย์ แล้วก็มา explore new thing หรือสิ่งใหม่ๆในชีวิต ถ้าในแต่ละวันของเราเป็นวันที่ไม่มี new experience ไม่มีประสบการณ์ใหม่เลยอะค่ะ จิตวิญญาณข้างในเราจะเป็นจิตวิญญาณที่แบบเบื่อแล้วอะ ไม่ไหวแล้ว อยากออกจากร่างแล้ว เซ็งแล้ว นึกออกไหมคะ การเอาตัวเองไป explore new thing อะค่ะ หรือว่าไปหาสิ่งใหม่ๆให้เราทำ มันเลยเป็นการที่ไม่ได้ช่วยแค่ร่างกายของเราให้แบบมันตื่นเต้นกระฉับกระเฉงมากขึ้น แต่มันช่วยถึงจิตวิญญาณของเราอะค่ะ ข้างในให้มันแบบมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง มีความสุข มีความจอยอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ปุ๋ยก็ได้พาตัวเองไปเรียนร้องเพลง ปุ๋ยเห็นเลยว่าร่างกายเราคือร่างกายวิเศษ ร่างกายเราคือความ Amazing ปุ๋ยได้ฝึกใช้เส้นเสียง โทนเสียงที่มันต่างกัน แล้วปุ๋ยเห็นว่าปุ๋ยมีความสุขอะ ปุ๋ยมีชีวิตชีวาจากสิ่งใหม่ๆที่ปุ๋ยได้ลองทำนะคะ คุณครูให้ฝึกร้องเพลงที่ปุ๋ยรู้สึกว่าแบบมัน challenge น่ะ ปุ๋ยจะทำได้หรือเปล่า แต่เราค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆที่จะสะสมอะค่ะ ประสบการณ์ในแต่ละครั้งในแต่ละวัน แล้วรู้สึกว่าสนุกกับมันได้มากขึ้น รู้สึก enjoy นะคะ กับสิ่งที่เราทำได้มากขึ้น สิ่งที่ปุ๋ยอยากชวนคุณทำอะค่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แบบยิ่งใหญ่ เป็นคนเก่ง เป็นคนสำเร็จ เป็นคนที่แบบที่หนึ่ง นึกออกปะ แต่เป็นสิ่งเล็กๆที่คุณจะรู้สึกว่าคุณได้ explore คุณได้ลองทำสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ คุณอาจจะไปเริ่มแบบโรงเรียนดำน้ำอะไรเงี้ย เรามีความสุขมากนะคะ คุณอาจจะเริ่มที่จะปลูกต้นไม้สักต้น แล้วคุณรู้สึกว่าแบบ เออ คุณเห็นดอกไม้ที่มันบาน แล้วคุณมีความสุข คุณอาจจะไปลองปีนเขานะคะ ทำสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองดู หรือว่าเรื่องเล็กๆที่คุณจะ explore new thing ได้ หรือการ explore สิ่งใหม่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันเราก็ได้นะ เช่นเราอาจจะแบบสั่งกาแฟนะคะ ในแบบเราไม่เคยกิน นึกออกไหม สูตรใหม่ๆ เราอาจจะรู้สึกว่า เออ เราค้นพบความชอบใหม่ๆ ความตื่นเต้นใหม่ๆ ไม่อยู่ในรูทีนของเราอีกแล้ว ปุ๋ยเชื่อนะคะ ถ้าเกิดคุณได้ลอง explore new things หรือว่าพาตัวเองไปแบบพบเจอสิ่งใหม่ๆอะค่ะ คุณจะกลับมามีความสุขนะ สดชื่นนะคะ ชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งแน่ๆเลยนะ คำถามในวันนี้นะคะ ที่ปุ๋ยอยากชวนคุณคิดก็คือว่า ถ้าคุณน่ะลองที่จะ explore อะไรใหม่ๆได้สักหนึ่งอย่างนะคะ วันนี้ค่ะ คุณอยากที่จะลองให้ตัวเองอะทำอะไรใหม่กันดูบ้างคะ ลองคอมเมนต์ข้างล่างกันนะ เดี๋ยวปุ๋ยมาอ่านค่ะ และนั่นนะคะก็คือสิ่งที่ปุ๋ยอยากฝึกตัวเองให้อยู่ในภาวะใจที่เป็นสุขได้มากขึ้น อยู่กับการที่มันแบบไร้แรงต้านในชีวิตได้มากขึ้น อยู่ในภาวะของความลื่นไหลนะคะ ความจอย ความสนุก ความตื่นเต้นให้กับชีวิตของเรามากขึ้นค่ะ ปุ๋ยเชื่อนะคะ ถ้าคุณกลับไปเอาทั้งหมดที่ปุ๋ยให้นะคะ ไปสะท้อนกลับที่ตัวเอง ฝึกทำเล็กๆของตัวเองทุกๆวันค่ะ รู้จักตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็พบภาวะความสุขในแบบของตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุข หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้คุณนะดึงดูดไร้แรงต้านในชีวิตค่ะ ได้มากขึ้นเลยค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฟังสบายๆนะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าตัวคุณเนี่ยนะ ได้เจอภาวะไร้แรงต้าน ภาวะความสุขในแบบของคุณน่ะยังไงบ้าง กินชาไทยนะคะ ไปเดินป่าหรือทำอะไรกัน คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวปุ๋ยมาอ่านค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ มีความสุขอยู่ในภาวะลื่นไหล สบายๆนะคะ ชิลๆทุกคนเลยค่ะ ไว้เจอกันค่ะ